สบายดีป้าลุงพอๆกับช่องของน้องมิตรป้าลุงสบายดี FC ทุกท่าน ปลาตัวเฮ็ดปวกลงเลย อื้อหือ
อ้าว
นักขี้ดินน้ำ
บ่วงเฮาเสีย
ทั้งนักขี้ดินทั้งนักเฮ็ดป้าลุงเลย
แม่นลงน้ำกระซ้ำแล้วบ่วงเฮานี่
แม่ไปซื้อเฮ็ดมา
เอาเลย
อื้อหือ
เอาอันใหม่แล้ว
เฮ็ดปลวกป้าลุงเอ้ยไปหาบ่ได้ก็ต้องได้ซื้อ
ลุง
ตัว ซื้อจักโลก็แม่
8 โล7-8 โล
ปลาโต
สบายดีป่ะลุง
ปลาโต ฮอดบ่ ประมาณ8 โลพุ่นเลยกะว่าได้ เฮ็ดปลวกอื้อหือ จักแม่เพิ่นไปซื้อทางใดพุ่นเลย
ไม่แต่ดอกเนี่ย
เฮาก็ลงไปเฮ็ดเฮือนกับพ่อวังใดหั่น แล้วก็ขึ้นมากินข้าววังใดนี่
เอา อุ้ยเขาดัง
ปลาโต
จอมปวนเอ้ย
ซื้อมาใส่ตู้ไว้บ่ลงไว้แล้วก็ หนึ่งใส่ตู้ไว้ใส่ตู้เย็นไว้
เบิดแล้ว
ปลาโตน้องอ้อย จะไปหาได้จักดอกจ้ะนะ หึ
กระซ้ำ
ได้ปลาเต้ ได้แต่กระซ้ำเปล่านะ ฮะ อยู่ทุ่งย่างก็มีนะบ่ลงไว้ เด้
เบิดแล้ว
โห โห ยังอยู่ หาทุ่งย่างพุ่นนะบ่ลงไว้แล้วก็เต็มกระซ้ำหนึ่งอีก
ได้หกถุงยาง
สวัสดีป่ะลุง
ปลาโต
กัดกินตอนนี้ได้เนี่ย
จะกัดกินตอนนี้นะคิดอ่ะ
แล้วเจ้า ว่า
ดอกนี้ดอกบักใหญ่แล้วเป็นไง
ขั้นสมเฮ็ด
แม่ไปซื้อจักโลเท่าไหร่ปะประมาณ 50,000
โลหะ 100
110 บาท
110 บาท
110 บาท โลละ110 บาทเป็นไง
ช่วงนี้เงินขึ้นเนาะ
แม่นช่วงนี้เงินขึ้น100ก็40 กว่าพันเลย
มีห่อละพันขึ้นห่อละ2,000โอ้ยลูกเค็มสิจ้าห่อละ2,000โอ้ย
เอาว่าเปลี่ยนกัน
นี่ มีคนถึงมีอยู่
เอาว่าเปลี่ยนกันหน่อย
บ่
บ่วงนะ เอา
ของเฮาเลยต้องใช้เฮ็ดโถมโถเฮ็ดลงนี่เลย
อื้อหือ
สบายดีพี่น้อง แม่ต้านาจนแหล่เบิด
ไปซื้อทางไหนแม่ ไปซื้อทางไหนแม่
ซื้อแต่ในบ้านเฮา
ซื้อแต่ในบ้านเฮานี่
แม่น ในบ้านเฮาเฮ็ดออกหลายเฮ็ดออกหลายกว่า
มาเฮาไปหากูได้
ฮะ
ไปหากูได้
โอ้ยน้องออนเจ้านำไปบ่ฮอดเฮ็ด คอยไปเอาน้ำหมองเจ้าญาติกับน้องมีดหั่นน่ะ
น่ะโนโซกับผู้
ไปเพราะว่าจุ่มปลูปลีอยู่
เอา
เห็ดลาบซะมันแปลนเนาะแบบมันบ่ได้มีใบไม้ได้ในหัวโพนตัวนั้นน่ะหัวโพนต้นอันเจ้าทิ่มมันอัน
โนโซก็
เด้
จำแสบพุ่นน่ะ
ว่าฮอตที
พี่น้องเราเรื่องน้องมิตรกับน้องอ้อนญาติเฮ็ดกัน
ทีมเชียร์กับจ้า
แม่ต้าแล่นน้ำล้างอยากถ่ายคลิปน้ำกับบ่ทัน
ไปหอดแล้วเบิดก่อน
คือเพิ่นเอาแต่
เออ
เอาแต่เฮ็ด
เป็นคนถ่ายคลิปน้องอ้อนน่ะบ่เอาวิวว่าซั่นเอาเฮ็ดไปก่อนน่ะทิมอันบ่ได้แงะบ่ได้จับเลยว่าซั่นทิมเสียมปลูปูปีใส่ลุ่มตัวเตี้ยตัวเตี้ยเลย
ในต้นใหญ่ๆอะนะเด้ในบ่อน
อย่าไปเฮ็ดคือเฮาเด้ผู้หนึ่งส่วนผู้หนึ่งเก็บนะ
เทศตลาดจุ่มน้อยๆนั่นนะ
แม่ขอโทรศัพท์ไปหน่อย อันพี่น้องเอ้ยสิซื้อให้
เดี๋ยวไม่ได้ใส่
ฝากร้านชายบ่
มาดูสิถ่ายให้ มา
มาเอาไปอั่น ปิ้งไปป่นเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ
แม่ต้าก็สิ
คุณตาแล้วก็
ฝากร้านชายแล้วก็ฝากป้าแน่
บัวพันธุ์นำ โอ้
ฝากคุณป้าแน่ฝากร้านแน่เพิ่นอยู่นำ
FC บ่สุผู้สุคนมาเอาเด้อเห็ดปวกหลายขนาดนี้นะ
และทำงานใช้ลูก ใช้ลูกใช้
แม่ว่าสิ ผากไปให้อ้ายนำว่าซั่นอยู่ฝั่งไทย
มันแดดลูกหลานมันแดด
อื้อหือ
เอาน่ะมาหับจ้างขูดเฮ็ด
รับจ้างผู้เฮ็ด
แม่น
อ่ะขี่รถปะ
วันละมื้อขูดเฮ็ดน่ะ
ขี่รถเนาะ
10 ดอกก็เอา
ไอ้รถอาทิตย์เด้ เนาะขี่รถเนาะ
ดอกทอขี้ตา
บ่อยากบ่นมนี่เพราะ
โอ้อยู่ใน
อย่างนอน
ถุงยางก็ยังบ่ทันแล้วบ่ลงเอ้ย
โอ้ย
ตอนนี้ก็ ยังบ่แล้วง่ายดอกบ่ลงเอ้ยนี่ก็
ย่านค่ำเลย
ย่านค่ำบ่ลงอ้อยว่ะ ย่านยังค่ำนะ
ไปที่แม่ไว้
ย่านบ่แล้วฮะ
เขาเดียวก็แล้วหลายคน
โอ้ โอ้ โอ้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 ลูกอยากนอนน่ะนี่แป๊บนึงแป๊บนึงพ่อใหญ่ก็บอกให้นอน
ก็
เร่งมือเร่งมือน้องอ้อยเร่งมือว้าเต้ยน้องอ้อยหาก็ได้3ดอกหนึ่งเอาโก้ยขูดบ่ครึ่งหนึ่ง
เอาบ่วงกูใช่มันบ่
บ่อ้อย ขี้ดินหลายบ่อ้อย
บ่วง แล้วมันบ่
ยืดไป
บ่ขี้ดินหลายบ่คือขูดเหิงแท้
เย็นมาลูกเอาไปกินกันลูก แต่นะเลยเอาว่าแล้ว
หาถุงยางบ่ลงไปป้าโต
ทางไหนเฮ็ดยังหลายอยู่
โอ้
จะบอกขายเอาไว้ไว้โผจะละพวกโผ
ป้าโต
แล้วก็ซื้อไก่อยู่ขายไก่อยู่
8โลบ่แม่
ฮะ
เฮ็ดนี่
บ่แล้ว
10โล
10กว่าโล
ป้าโต
เพราะว่าซุ่มเฮ็ดขายยาวๆน่ะมันบ่ได้หลายปานใดๆมันหนัก
มันนักตีนมัน
แม่น
ดินมันขางโลก
ขี้ดินก็ได้แต่
เดี๋ยวมาถ่ายเรียก 4 โล 8มาเอา
เบิดนี่ก็ได้แต่โลปลายไปลงไว้ โลปลายหา2โลแหละขี้ดิน
เขาจะเอาขายขี้ดิน
โล ครึ่ง
ขายขี้ดินถ้าอยากชื่อต้องขูดแล้ว
แต่ว่าไหนอยาก
น้องทิพย์ขูดแล้วแล้วเอาดินไปส่งเขาเจ้าเด้อถามเอาเงินคืนนำ
อะ
<laughs>
มันติดเหรอ
ซักอะขายต่อให้น้องอ้อยได้เสื้อมันขายต่อให้น้องอ้อย เอาซะเจ้าฮะ
ขูดออกแล้วพอติดได้ซ้ำนี่ซ้ำนี่เด้อหัน
เออเก็บใส่อันเสื้อมันน่ะ
เสื้อ
ถามเงินคืน
เสื้อมันน่ะใส่กระสอบเด้อเสียไปฝังดินเลย
เสื้อ เสื้อมันโลหนึ่งก็
ฟังดินแล้วก็
50,000เลย
เลย
รดน้ำทุกปีทุก
อ้อย เสื้อมันโลหนึ่งก็ 50,000 คือดอกมันหั่นได้เฮ้ย
ฝังดินไว้เนาะ เสื้อมัน
ผมว่าเก็บเอาไว้
<laughs>
นั่นแหละฝังดินไว้ มันตาย
เด้ซิงกับลุงเอ้ย
ตายหาเงินมาให้เนี่ย
เด้ สิ
คือแต่ อีแม่สอนน่ะคือ
ทีมเฮ็ดว่าจะเลี้ยวมา
หากันซอยกันนั่นขูดตีน
เต็มกระตาได้หอมลง
เห็ดออกลงไปขูดขี้ดินออกจากตีนเห็ด
เต็มเฮ็ดดินทรายเนาะ
ปลูกไงเหรอเห็ดดินทราย วัดคือสามตู เอาจบไปปั่นไป
มีแต่ดอกจุ่มๆใหญ่ๆเลยไปลงเลยดอกมันงามๆหนึ่ง
ยังบอกอยู่ได้ บอกตานั่นหนูสั่นกับถอนเขาอยากมาเยี่ยงอันนี้ใส่หอมมาแดง มันขึ้นใหม่มันหักกระตุก
ทำสิกินไปลงไว้บาทนี่เห็ดปลวก
ตาวันทอนสิไปอีกบาท
มื้อเช้านี่แม่ก็
รอจมอยู่คืน
ซื้อเขาเจ้ามาแล้ว
ยิ้วรับยิ้วนอนเราอ่ะตื่นสวย
มาขายต่อไปลงไว้ มื้อเช้านี่
เช้าในซื้อมาน่ะก็ขายต่อเลย
ซื้อมาขายต่อ
ที่ว่าจะไปหลอกขายว่ะแต่
อย่ารีบบ่
ทีแรก
เราขอ
เอาตื่น
แม่ว่าจะ
ว่ะปล่อย
แต่4
ไปเลาะ
เจ้าว่ะ
โมงแล้วตื่นเฮา
ขาย
เอาเลย
นอน
แล้วก็เจ้าขอซื้อนำ
แต่เก่าเรานอนอีแม่เราแต่เก่าแล้วตื่นมาหนึ่งเก่าแต่
ขายต่ออีก
4 โมงแล้วก็เขาก็ลุกน้ำลาวแต่เก่าเขายันพี่ยันพี่เขามาอันพอผมได้เหนียวยังอยากสิตายอยากมาจองว่า
ซื้อโล 50,000 ไปลงไว้ เงินบาท 110 บาท
หลายแต่มื้อนี้ก็มื้ออื่นเฮ็ด
อย่ามาจองหลับมันไป
เห็ดปวกก็ ออก
แล้วมันเลยรีบมันแหละ
มื้อ นี่ก็
เบิด
ประมาณ 2-3 มื้อก็เบิดแล้วไปลงไว้ เห็นทั่วที่ ลุงบอยว่าซั่น
ว่าต้องออกก่อนเลย
เห็ดปวกออกว่าซั่น
จนเถาจนเน่า
เห็นเขาเจ้าว่า
แต่แน่
ลุงบอยแซดมาเห็ดปวกออกว่าซั่นหลายเต็มที่ว่าซั่น
กินดิบก็ได้ก้อยเห็ดปวกดิบเสมดแดง เฮาก็สิเฮ็ดนั่นนี่แล้วก็กัดกินเลย
แต่ว่าเฮาพอบ่ได้ไปซ้ำ
อันนั้นพวกให้ใหญ่อัน
บ่ได้ไปหา
ล้างล้างล้างมาเลย
ห้องบ่ส้มนะเขาคุดฮอดมันฮอดตูบแล้ว
เฮ็ดเฮือนไปเลย
แดง โดยแสบขนาดเด้
แต่วันนั้นไหน
เขาจะเอาฮอดตีนขุดเอาฮอดอัน นั้นมันเลยพู้
น้ำหนักมันดีเนาะแต่ว่าเฮ็ดเขาอีวันนั่นอัน
ขุดเอาเบิดเลย
นักขนาดได้ เฮ็ดดอกตุ้ยๆแต่เขาบ่ได้เอาขายาวได้ เขา
อ่ะ
เขาตั้ง
กัดกินชาขามันฮะ
ดอกอันมัน
บ่เขาบ่ได้เอา
กินดิบก็ได้แล้วก็เจ้าก่อย
เบิดเด้ แต่เขาซับเอาเลย
ว่า
เขาจะไว้เอาปีหน้า เขาฉลาด กูบ่ฉลาดขุดเอาปีหนึ่งปีหน้าบ่ออกซะ
บวกจนเบิดทางหน้าจน
ขุ ดเอาจนเบิดไปลงเลย
ทางหน้าว่าแพงน่ะปวกลงโลก
คัน ขุดเอาแต่ครึ่งหนึ่งไว้ให้มัน
ปัตตภี
ออกอีกปีหน้า
ขนาดเอาไทยไทยอะลูก
เขาเอาทางนี้น่ะปวกบ่ได้ขึ้นไหน
ข้าวหนึ่งไทยคิดไปจะคิดมาเตี้ยงหัก
เออเบิดมา
เตียงหักบึ้มเราจะเวทนี่ละ
สิคักอยู่ดอกบาดนี้
นักเฮ็ดได้บ่แม่นนักคน
มันหองลงห่วยเลย
เบิดเตี้ยง 100 ตันบ่จักว่า
ลงหวย
บ่
มึงเอาไป
นักเฮ็ดหรือนักคนย่านักคนบ่จ๊ะ
แหวะเอ้ยอย่าเข้าอย่าเข้า
มารักอยู่ว่า
ใหญ่ใหญ่นี่นี่ ใหญ่ใหญ่เอ้ยใหญ่ใช่แล้ว
อือฮึ
บนลงสอง
จังหน่อยก็ลงหาเฮ็ดเฮือนคือเก่าไปลงเอ้ย
อยากมา
กบแป้น
เออแน่แน่ห้าแตกแต่ตาเอ้า
กบแป้นแล้วก็สิปูแป้นแล้วไปลงไว้บัดนี้ นี่
เออแพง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 
น้องอ้อยไปหาของเช้านี่ได้จักโลน้องอ้อย บ่ ไปหาของเช้านี่ได้จักโล บ่ได้ไป เฮ็ดปวกออกได้จังบ่ได้ไปหาน่ะ
มันบ่มี <laughs> ตังเฮามันบ่มี
ของเช้านี่เขาเจ้าไปหาก็ได้เต็มกระตาว่าซั่นนะ
อ้วน
มา
เอออยากกินตัวนี้อ่ะแม่อ่ะ
ขูดอันตีนเฮ็ดซอยเด้อป้าลุงเด้อ
อันนี้อ่ะ
น้องอ้อยว่าซั่นสิบ่ไหวแล้วว่าซั่น
น่ะ
ลองไปลอกในมือนั้นบ่ได้น้องอ้อย
ลงแล้วบ่นอนซ้ำ
ป๊าดโต
เออสาม
อื้อหือ
คุณหมอลูกเนาะ
ดอกบักใหญ่บักใหญ่เลย
นอนนะลูกเนาะ นอนนะลูกเนาะบ่นอนซ้ำ
ดอกบักใหญ่บักใหญ่ป๊าดโต
ไปอย่าพอให้ไว้มึงสิตามนี่สิเอาน้องนี่
โคตรโพป้าลุงเอ้ย เจ้าผู้ไปหาก็ อันหิวข้าวก็จะบ่เป็นหิวพู้นแหล้วจนเช้าหิวข้าวพู้นแหล้วคันผู้ใดไปหาได้ปานนี้
เก็บเห็ดบ่หม
น้องอ้อยว่าเก็บเบิดมื้อก็ได้น้องอ้อยว่า
ที่หมอไปแกล้งคาดว่าเฮ็ด
พอเก็บอัน พอเก็บเฮ็ดแล้วเพราะว่าบ่มีแฮงเอามา
ซื้อหมอไปแกงอยู่กลางป่าเลย
<laughs> ถือหมอไปแกงอยู่กลางป่าว่าซั่น
แกงเลยค่ะต่อ
เอาไปแกงอยู่
แย่งอยู่นะเก็บไปแล้วเครื่องพุ่งบ่ไปจ้าได้เห็นหมู่หนึ่งไปแกง
โอ้ยยังเฮ็ดเต็มตาได้ เพื่อเฮ็ด
น้ำก็บ่ยากน้ำหวย
ใส่ตั้งอยู่นะบอก
ว่าเฮ็ดเต็มตาแล้วบ่มีบอลใส่เนี่ยไหนที่มาแกล้งกินทั้งรถ
เนาะ ให้น้องกิ๊ดกับพ่อกับแม่ไปเลยคะแนนน่ะ ส่วนพ่อมีแม่มีไปเลยคะแนนน่ะ
ชอบมึงเช่าไว้ใต้โคมา
ยังบ่แล้วง่ายไปลงไว้ผู้อยู่ทงย่างก็ยังบักหลาย ปะลุงมาหานี่น้องมิตรขอลาแล้วปะลุงคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่ปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้เด้อปะลุงเด้อพบกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี